เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด เอ ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกับนะคะรถราคาไม่ถึง สองแสน อีกแล้วนะคะโหบอกไว้เลยว่านานๆมาที่ วันนี้นะคะ สภาพรถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ก็รีบรีวิวให้ลูกค้าดู เพราะว่ารถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ แค่ล้างแล้วรอเก็บงานแค่นั้นเอง คันนี้นะคะเป็นโตอ่าเป็น มิตซูบิชิ ไทรทันนะคะ ตัว สองจุดสี่ อ่า จี แอล เอ็กซ์ ซี เอ็น จี นะคะ เชื้อเพลิงเบนซิน แล้วก็สลับกับแก๊สนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เกียร์ manual นะคะ ใครสนใจใครอยากได้รถไม่ถึง สองแสน นะคะ ห้ามพลาดเลย คันนี้ไม่แสนแปดปี สิบเอ็ด นะคะ ติดเครื่องเสียง power สี่ ตัวนะคะ เครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะคะ ราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะคะสำหรับคนที่มีเครดิตนะคะ ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะ ใครสนใจใครตามหาใครรอคอยอยากซื้อสดหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็รีบโทรเข้าหาจ๊ะจ๋าเลย เห็นคลิปนี้นะคะ อย่าตัดสินใจนานนะคะ เพราะว่ารถสภาพแบบนี้ราคาขนาดนี้นะคะ นานๆเข้ามาทีหนึ่งนะคะ ใครที่รอคอยใครที่ติดตามนะคะกำลังเล็งรถที่ผ่อนประมาณ ห้าพัน บาทนะคะ ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ กระบะ ห้าพัน นะคะ บอกไว้เลยว่า ยังไงก็คุ้มนะคะ สภาพรถเดิมๆเป็นรถเจ้าของเพิ่งจะเทิร์นนะคะ มาเอารถคันใหม่ไปขับนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดความสวยรถคันนี้กันนะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้า น้องจ๊ะจ๋ารีบรีวิวให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าจะไม่ทันเซลล์ท่านอื่นนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นสีดำนะคะ ก็จะมีรอยธรรมดานะคะ แต่เราจะเก็บงานให้แน่นอนนะคะ จะมีรอยขูดบ้างธรรมดาตามภาษารถใช้งานมาเกือบ สิบสี่ ปีนะคะอ่ะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะ อันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ก็ได้ในส่วนของไฟไฮโดรเจนนะคะ ไฟไฮโดรเจนตรงนี้เราขัดให้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวล แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกด้วยนะคะ รถสภาพเดิมไม่เคยผ่านการชนนะคะ สภาพเดิมทะเบียนนี้ได้ไปพร้อมกับตัวรถทะเบียนจอจานแปดหกห้าเก้านะ สภาพรถเดิมทั้งคันใครที่ตามหานะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารุ่นประหลัดขิกนั่นเองนะคะ ขวัญใจหลายคนขวัญใจหลายท่านที่อยากได้ เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ ติดแก๊ส ซี เอ็น จี จากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นกิ๊ดเป็นเป็นกิ๊ดเป็นแก๊สติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะ อันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆนะคะ ส่วนล้อก็เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ แม็กอัลลอยจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะ โลโก้ตรงดุมกลางนะคะ เป็นมิตซูบิชิได้สกรูห้ารูนะคะ ได้ยางขอบสิบ ยางขอบสิบห้านะคะ ได้ยางขอบสิบห้า แล้วก็ยางตัวนี้นะคะ ปีเป็นปี สองพันสิบแปด ดอกยางนะคะ ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ยางลึกๆนะคะ สภาพโช้คใต้ซุ้มล้อสภาพเดิมไม่เคยผ่านการแก้ไขดัดแปลง ไม่เคยผ่านแก้ไขใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าสภาพรถเดิมนะคะ เจ้าของเดิมใช้มือเดียว แล้วก็เอ่อเป็นรถที่ยังไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุนะคะ อันนี้คือสภาพรถที่ให้ดูกันก่อนว่ายังไม่ได้เก็บงานนะคะ ใครสนใจใครรีบอยู่นะคะ เห็นคลิปจ๊ะจ๋านะคะ ก็รีบโทรเข้ามาก่อนเลยนะคะ ถ้าช้าบอกเลยว่าไม่ทันแน่นอน ถ้าช้าบอกเลยว่าไม่ทันแน่นอนนะคะ แล้วก็กระจกก็เป็น แบบโครเมียมสีแดงกับตัวรถที่กันศาสตร์มีมาให้เรียบร้อยนะคะที่เปิดประตูแบบโครเมียมมีรอยกันรอยให้นะคะอันนี้เดี๋ยวขัดให้นะคะเดี๋ยวขัดให้แน่นอนนะคะนี่ก็คือสภาพตัวรถนะคะลูกค้าสภาพสวยเดิมทั้งคันนี่นะคะก็คือถังแก๊ส ซี เอ็น จี นะคะที่ติดตั้งจากโรงงานนะคะนี่นี่เลยรถใช้ก๊าซธรรมชาติอัดนะคะมีบอกไว้ด้วยนะคะป้ายบ่งบอกเลยนะคะอันนี้ก็สภาพเดิมๆนะคะนี่ถังแก๊สเลยค่ะอยู่หลังกระบะนะคะมิตซูบิชิมอเตอร์นะคะเป็นของติดตั้งจากโรงงานจากบริษัท มิตซูบิชินั่นเองนะคะ สภาพใต้ซุ้มล้อนะคะลูกค้าด้านหลังนะคะนี่คือสภาพล้อเดี๋ยวเราจะขัดให้นะคะนะคะเป็นขี้กากหน่อยนึงนะคะตามอายุการใช้งานเดี๋ยวเราขัดให้ได้กริบสวยกว่านี้แน่นอนนะคะแต่น้องจ๊ะจ๋ามารีวิวสภาพเดิมๆให้เห็นก่อนที่จะเก็บงานนะคะก็เป็นสภาพแบบนี้เลยอยากให้ลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าได้เห็นได้เช่าซื้ออยากซื้อสดนะคะก็รีบๆเลยเพราะว่าหลายท่านนะคะโทรเข้ามาจังหวะที่โทรเข้ามานะคะรถไม่มีนะคะตอนนี้รถมีเข้ามาแล้วก็รีบตัดสินใจรีบๆด่วนๆจีจีเลยนะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูฝาท้าย อันนี้คือสภาพฝาท้ายนะคะลูกค้านี่คือสภาพ liner ฝาท้าย เดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับแต่จะมีบ้างธรรมดานะคะรอยสนิมแต่เราจะขัดให้ สุดความสามารถเลยเท่าที่ช่างของเราจะทำได้นะคะแต่ว่ารอยโดนชนมาหรือไม่ไม่มีแน่นอนนะคะมีแต่รอยสนิมที่ผ่านการใช้งานมาปกติธรรมดานะคะของรถปี สองพันสิบเอ็ด แต่รับประกันว่าได้รถเดิมแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามีการเก็บงานเก็บสีให้นะคะลูกค้านะคะตรงนี้เราจะเก็บรายละเอียดให้นะคะแล้วก็ใครที่สนใจก็รีบๆเลยนะคะรีบๆโทรเข้ามานะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะ สภาพภายในนะคะรถราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะรถราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทติดลำโพงมาให้ใครยอมรับสภาพได้ใครที่จะเอาไปใช้งานไว้สมบุกสมบันนะคะไว้ลุยในไร่ในสวนคันนี้ตอบโจทย์เพราะว่ายังขับดีๆอยู่นะคะยังขับได้อยู่ปกติยังพร้อมใช้งานนะคะขับออกไปนะคะสามารถใช้งานได้เลยภาษีพรบน้ำมันเครื่องเราจะจ๋าเปลี่ยนให้นะคะได้ตรงนี้นะคะในส่วนของ power นะคะตัวนี้นะคะเครื่องเสียงนะคะติดมาให้จาก จากเจ้าของเดิมแล้วก็ เบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะคะเดี๋ยวทับซักทำความสะอาดให้นะคะอีกหนึ่งรอบแล้วก็ตู้เครื่องเสียงดูกันชัดๆเลยใครอยากดูรถตัวจริงนะคะมาหาจ๊ะจ๋าได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเปิดทุกวันถ้าใครช้าบอกเลยไม่ทันนะคะใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะรายละเอียดที่ชัดเจนกว่านี้ก็โทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าก่อนเลยเพราะว่า ถ้าช้าบอกเลย มีไม่ทันแน่งานนี้มีไม่ทันจริงๆนะคะมีไม่ทันแน่นอน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะคะอ่ะสักครู่ อันนี้คือสภาพเครื่องยนต์นะคะ ไมล์วิ่งแสนแปดนะคะ ลูกค้าสภาพคานหน้าเดิมๆ รถไม่เคยผ่านการชนนะคะ แต่ก็จะมีรอยสนิมบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งาน รถราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าคนไหนที่ไม่คิดเยอะนะคะ อยากได้ความสะดวกสบาย อยากได้รถขับ แล้วก็มีรถไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ตอบโจทย์ แล้วก็ พร้อมใช้งานนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ใครสนใจรีบๆด่วนๆจริง ๆนะคะ ย้ำเลยว่ารีบๆด่วนๆ ใครช้าไม่ทันแน่นอน ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถ มิตซูบิชิไทรทันนะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ตัว สองจุดสี่ จี แอล เอ็กซ์ ซี เอ็น จี นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินสลับแก๊สนั่นเอง ติดตั้งโรงงานนะคะ นี่คือสภาพเครื่องยนต์ที่ให้เห็นพร้อมๆกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ รีบโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆเลยวันนี้รีวิวไว้วันที่ สามสิบ เดือนกันยายนนะคะ ถ้าคลิปลอยไปเห็นเมื่อไหร่หรือว่าคลิปเด้งไปนะคะ รีบโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าเลยรับประกันว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับเจ้ามิตซูบิชิไทรทันราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ